มาสวัสดีครับเพื่อนๆครับผมฮะเดี๋ยวจะมาเล่านะครับผมฮะเจ้า NT คันนี้ให้ฟังนะครับผมฮะอยู่ๆว่ามาจอดที่บ้านผมได้ยังไงนะครับผมฮะถ้าที่เป็นแฟนคลับ FC ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์นะก็จะรู้ว่าสาเหตุที่ได้ NT คันนี้มาจอดที่รถที่ร้านเนี่ยมาเพราะอะไรนะครับผมฮะอันดับแรกเลยนะครับผมฮะก็คือมันเป็นการรับผิดชอบของทางร้านนะครับผมฮะทางร้านได้ไป on tour ภาคเหนือนะครับผมครับและได้ทำการติดตั้งไฟให้ลูกค้าผิดพลาดนะครับผมฮะซึ่งคันนี้เราติดตั้งไปแล้วเกือบ20 คันนะแต่วันนั้นอาจจะเป็นช่วงที่เรานอนน้อยขับรถแล้วก็ช่วงที่เราคุยปรับสังสรรค์กับลูกค้าระหว่างทำรถอยู่แล้วก็ตัวต่อตัวนะครับผมฮะอันนี้เราถือเป็นความรับผิดชอบของเรานะครับเราก็ได้การทำต่อสายแค่2เส้นนะครับผมฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันผิดพลาดยังไงนะครับผมฮะมาดูกันแป๊บนึง โอเคครับผมครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนั้นเราผิดพลาดกันยังไงนะครับผมฮะวันนี้เราจะมาอธิบายวันที่เราได้รถคันนี้มานะครับก็คืออันดับแรกเลยนะครับ มันจะมีนะครับผมครับ ดีเลย์ตัวนี้นะครับผมฮะ มันจะเสร็จงานอยู่แล้วนะครับผมฮะมันจะมีสายสีดำ2เส้นนี้นะครับผมครับซึ่งผมแค่เสียบผิดเองนะครับผมครับผมเอาเส้นนี้มาใส่ฝั่งนี้นะครับผมแล้วเอานี้มาใส่ฝั่งนี้ครับมันเกิดอาการไฟย้อนนะครับย้อนไปที่โคมไฟหน้าซึ่งโคมไฟหน้ามันก็จะติดค้างประมาณนี้นะครับนี่ฮะ ติดค้างประมาณนี้คือไฟสูงไฟต่ำติดค้างหมดเลยแต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับตัวรถนะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเครื่องเลยนะครับผมฮะ
ปกติจะไม่ติดใช่ไหม
ปกติจะไม่ติดครับปกติจะติดแค่ไฟจะไฟต่ำอย่างเดียวแล้วเวลาเปิดไฟสูงค่อยติดนะครับแต่นะครับผมครับวันนั้นนะครับผมฮะซึ่งผมเนี่ยได้ทำการ รื้อหรือ ทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้กลับมาเหมือนเดิมแต่มันทำไม่ได้จริงๆนะครับ ผมของการที่เรารื้อเยอะขนาดนี้นะครับผมฮะหลังจากที่เรา เช็คแล้วนะครับผมครับผมได้การทำรื้อด้วยการผ่าสายไฟนะครับผมทุกอย่างหมดเลยนะอะไรต่างๆนานานะครับผมฮะแล้วก็ตูมเลยนะครับผมฮะแอดมินตะกี้ได้ทำการจองรถให้ผมเรียบร้อยไปในครั้งนั้นแล้วนะครับผมฮะซึ่งบางคันเนี่ยบางคนเนี่ยนะครับผมครับเขาจองกัน6เดือนถึงปีนึงยังไม่ได้รถเลยผมเนี่ยแค่ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยได้รถเลยนะครับผมแล้วพร้อมมาเงินจองเลยครับผมฮะ เดี๋ยวเราจะช่วงที่เราระหว่างรอรถนะครับผมที่เราจองไว้เรียบร้อยแล้วนะประมาณอาทิตย์หนึ่งถึงได้รถนะครับผมฮะระหว่างนั้นนะครับผมลูกค้าก็ไม่สบายใจเราก็รู้แล้วว่ารถเป็นรถใหม่นะครับผมฮะเราก็เห็นใจลูกค้าบอก ระหว่างทางนั้นน่ะลูกค้าอยากจะไปดูที่อะไรนะที่ศูนย์อยากจะเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนไปได้เลยนะครับผมฮะสิ่งที่เขาเปลี่ยนนะครับผมฮะผมให้เขาเปลี่ยนไปเลยนะครับความสบายใจนะครับผมให้เขาเปลี่ยนชุดสายไฟ นี่ครับชุดนี้นะครับผมฮะชุดนี้เลยประกับนี้เลยนะครับของ NT นะครับเห็นไหมครับวันนี้เลยนะครับผมฮะเป็นชุดนี้เลยนะครับของฝั่งนี้นะครับผมครับ ราคา 13,000 บาทนะครับผมฮะผมโอนตังให้เลยนะครับผมฮะเพื่อความสบายใจลูกค้า 100% เลยนะครับผมครับแล้วก็อีกประมาณเดือนนึงใช่ไหมประมาณเดือนนึงอ่ะ
ประมาณ2 อาทิตย์
ประมาณเดือนถึง2อาทิตย์นี่แหละนะครับผมให้เราเคลียร์งานได้กล่องได้อะไรปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการขับไปหาลูกค้าเลยที่พิษณุโลกนะครับผมครับไปถึงปุ๊บช่างเชิงถอดเสร็จสับเลยเป้าหมายหลักเลยคือ โคมไฟหน้าถอดโคมไฟหน้าเสร็จปุ๊บย้ายเข้าไปของเราเนี่ยไปใส่ของเขาแล้วลองเสียบดูตึ้ง มันไม่หายนั่นเท่านั้น <laughs> เราไม่ได้ออกรถมาแล้วเรา
เบิกแค่โคมไฟ
เบิกแค่โคมอย่างเดียวงานมาสิครับผมฮะ 7-8 หมื่นนะครับผมฮะซึ่ง ช่างศูนย์ที่พิษณุโลกเขาเก่งมากนะครับผมฮะเขาเช็คไปเช็คมา
บิ๊กวิงพิษณุโลก
วิ่งพิษณุโลกนะครับผมสุดท้ายเป็นที่กล่อง CAN bus ครับผมฮะรุ่นนี้มีกล่อง CAN bus นะครับผมอยู่นี่เลยจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ถังนะครับผมฮะเราถอดเอามาไว้นอกเลยนะครับ
พี่ขวัญให้ถอด
ซึ่ง ออกไว้เลยซึ่งกล่อง CAN bus เนี้ยผมเอาของผมเนี่ยใส่ให้ลูกค้าไปเลยแล้วเอาของลูกค้ามาไว้ที่ผมแล้วผมก็ติด4ดวงประมาณนี้เลยแต่ผมชอบเพราะ4ดวงมันติดแล้วมันเต็มผมชอบและกล่อง
แลกกระจก
CAN bus มัน 9,000 บาทเนอะแต่ติด4ดวงเสร็จปุ๊บผมก็ตั้งให้ไฟให้ต่ำลงเพราะผมจะเอาไฟพวกนี้เป็นไฟหรี่อยู่แล้วเราไม่ใช้ไฟทางแล้วเพราะเรามีสปอตไลท์ของเราอยู่แล้วนี่นะครับมีสปอตไลท์อยู่แล้วเห็นไหมโอเคนะครับผมฮะฝากติดตามเจ้า NT คันนี้ด้วยนะครับผมฮะสายจอดจริงๆเลยอยู่ที่บ้านนี่เลยนะครับผมฮะได้รถแบบงงๆนะครับผมครับโอเคนะครับผมการบริการที่ร้านเราก็คือดูแลลูกค้าเต็มร้อยนะครับผมครับแล้วมีปัญหาอะไรโทรมาคุยให้เข้ามาหาเราเหมือนวันที่อยากจะมาทำไฟที่ร้านเรานะครับผมครับนะครับผมฮะเครื่องมือหลักร้อยนะครับผมครับวิชานะครับผมที่เราทำอยู่เนี่ยประมาณหลักหมื่นนะครับผมฮะแต่คุณภาพการรับประกันเราเนี่ยครับผมหลักครึ่งล้านครับผม <laughs> ได้มาเลยครึ่งล้านโอเควิบวับปะลาแล้วก็มีปึ๊บปั๊บด้วยนะนี่ปึ๊บปั๊บด้วยนะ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  โอเคโคตรมัน